สวยจัด สวัสดีครับทุกท่าน อันนี้สายหนึ่งสายเอเชียครับ ก็ออกหาผึ้งนะครับผมค่อยๆขี่ไป พอดีอยากกินมิมด้วย แล้วก็จะหามิมไปฝากเขา เจออยู่ข้างทางเนี่ยสายสายเอเชียนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ หัวน้ำใหญ่อยู่ นะครับ คือหากินง่ายอ่ะมิมนะครับผม ค่อยขี่ไปเรื่อยนะครับผมแล้วก็ดูไปเรื่อยๆผมจะไปนู่นนะในดงนะครับ พอดีวันนี้ออกมา ก็ไม่เช้าเท่าไหร่เนาะก็ขี่ดูไปเรื่อยๆเนี่ยเพื่อนๆ ตามข้างทางสายถนนข้างๆคลองบ่อหลานะครับ มีน้องๆถามว่าพานมิมหายังไง ก็หามองไปเรื่อยๆเนี่ยแต่ไม่ได้จอดลงนะหรือถ้าใครจะหาที่จอดหลบๆรถสักหน่อยนะรถเยอะมากช่วงเทศกาลนะ อีกไม่กี่วันก็สงกรานต์แล้วนะครับช่วงนี้รถเดินทางกันเยอะนะครับขอให้ทุกขอให้ทุกท่านนะครับผมเดินทางโดยปลอดภัยนะครับ ผมไม่ส่วนมากก็ไม่ค่อยได้หยุดเที่ยวไหนนะครับปีปีนึงก็มุ่งแต่หาผึ้งหามิ้มหากินอย่างเดียวนะครับผมนานๆก็ จะเดินทางต่างจังหวัดบ้างแต่ก็ไม่ได้ไม่ได้เที่ยวสงกรานต์นะครับคือไม่เราเป็นคนไม่ชอบเที่ยวอยู่แล้วเนาะ ปลายนิ้วผมหัวน้ำอูมแต่ ไปดูรังมันว่ามันขาวไหมนะครับ เดี๋ยวเผื่อมีรังอื่นครับเพื่อนๆเนี่ยผึ้งอ่ะบางทีเกาะบ่อหลาแบบนี้นะ เนี่ยบ่อหลาแบบนี้เนี่ย ไอ้ที่ปอกระสานะเกาะเรียบพื้นเลยนะครับ รังใหญ่น้ำดีนะครับผึ้งหลวงนะครับผมบางคนบอกผึ้งหลวงไม่ไม่มาเกาะอย่างนี้ไม่ใช่นะครับ ผึ้งหลวงเกาะได้หมดนะครับผม ยิ่งตรงไหนไม่ค่อยมีต้นไม้แต่มีอาหารอุดมสมบูรณ์ เกาะได้หมดแม้แต่ต้นยะลาบยักษ์นะครับ อันนี้ผมพูดไปด้วยมองหามิมไปด้วยเนาะ เผื่อเกาะหมกหมกนะ โปอยู่นะหัวน้ำมาไปลุยกัน มิมจะตีง่ายนะครับ แต่ต้องดูไฟป่าเด้อน้องๆไม่ใช่ตีมั่วทั่วนะต้องดับไฟให้ดีนะครับผม อันตราย เผลอดุกว่าผึ้งด้วยนะครับมิม น้องๆอย่าประมาทนะครับ ไอ้โม่งสั่งที่น้องพลอยได้ไอ้โม่งที่มีหน้ากากนะครับ ตีมิมสบายน้องๆ เดี๋ยวดูหัวน้ำกันหลังแต่ไม่เอาไปมันแก่นะครับ นี่ครับผม โอ้โห หัวน้ำ สุดแจ่มเลยเพื่อนๆเอ้ย เนี่ยเดินสี่เดินห้าข้างทางไม่ใช่ว่ามีไปกินจกกระปรกไม่ใช่นะครับผมไม่มีเลยนะครับไม่มีบ้านคนนะ มีแต่ดอกประดู่วันนี้บานด้วยนะครับหอมนะครับ ถ้าท่านใดเดินทางอะลองลองถ้าจอดที่ปั๊มอะนะครับสมมุตินะครับ แล้วมันจะมีกลิ่นประดู่ดอกประดู่โชยนั่นแหละคือกลิ่นดอกประดู่นะครับเพื่อนๆผึ้งมิ้มต่างๆเนี่ย ดูดน้ำหวานนะครับ แล้วก็จะมีเกสรเห็นไหมฮะ เกสรมิ้มนะครับกินได้คุณค่าถ้าเหมือนกันกับเกสรผึ้งทุกอย่างน้ำผึ้งก็คุณค่าเท่าเท่าน้ำผึ้งมิ้มอ่ะนะครับเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องต้องเลือกนะครับผมถ้าท่านใดเจอ น้ำมิ้มที่เป็นก้อนสวยๆอย่างเงี้ยท่าน หน้านี้ท่านใส่ได้เลยนะครับบางที่เขาขายถูกกว่าน้ำผึ้งนะ นะครับ แต่ของผมราคาเดียวกันหมดนะครับเพราะว่า <laughs> มันคุณค่าเท่ากันนะครับผมทำไมเราถึงรู้เพราะว่าเราดูตัวผึ้ง ดูตัวมิ้มบางทีมิ้มมันมากินด้วยนะครับ อ่ามันก็คือกินอย่างเดียวกันนะนะครับเพราะเผลอไอ้ไอ้เจ้ามิ้มเนี่ยผมพูดหลายคลิปเลยนะครับอย่ารำคาญนะครับ ดอกเล็กๆที่ผึ้งเอาไม่ได้มุดไม่ได้มิ้มจัดได้หมดนะครับเนี่ยมันดีงามตรงนี้นะครับไปดูกันเรื่อยๆวันนี้อาจจะไม่ถึงดงก็ได้นะครับ ไม่ถึงป่าผึ้งนะครับแต่ผมจะหามิ้มไปเรื่อยๆ ถ้าเจอผึ้งก็โอเคอยู่นะครับผม ขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปผมตลอดวันนี้สายหนึ่งสายเอเชียนะครับ ระหว่างนครสวรรค์กำแพงเพชร นะครับตีตีมิม <laughs> โอเคครับผม สำคัญน้องๆไฟป่าสำคัญนะครับผมดับให้สนิทก่อนออกจากจากพื้นที่นั้นๆนะครับ ผมเป็นคนโรคจิตบางคนบอกไปกับผมเนี่ยอาจจะรำคาญเลยล่ะบางทีโยชิ Channel นะครับหรือว่าพี่โอเนี่ย โออิเล็กทรอนิกส์เนี่ยคงจะคิดว่าพี่พานบ้าเปล่าวะ <laughs> เขาออกกันไปหมดแล้วแต่ผมอะยืนงมโขงอยู่ตรง ตรงที่ตีผึ้งอะคือเราต้องดูลูกไฟนะครับผมคือมันเหมือนโรคจิตอะผมอะนะครับ ป้องกันไว้ดีที่สุดนะ อะไรที่กินไม่ได้นะครับอันนี้กินได้นะเพื่อนๆแต่ผมไม่เอาไปเพราะมัน ไปถ้าเอาไปขายเขามันก็ มันไม่สวย และอีกอย่างหนึ่งถ้าเอาไปกินก็ไม่อร่อย <laughs> ผูกไว้ครับ น้องๆทำได้นะเดี๋ยวผ่านมามันมันอยู่ไม่ไม่ไม่ไกลเท่าไหร่เนาะ จะรีวิวให้ดูนะครับแล้วก็มันสามารถตัดน้ำได้อีกบางคนบอกว่าทำแล้วมันอยู่หรือ อยู่นะครับ ถ้าเราต้องการแต่น้ำอย่างเดียวอะหลังเอาเอาปล่อยได้นะครับ เนี่ยทำแบบนี้นะครับผม แล้วก็มีหลายๆที่นะครับ เอาไปทำนะครับ ตัดน้ำได้ถึงสองรอบ บางทีสามรอบก็มีผมนะครับ อากาศจะร้อนหน่อยเพื่อนๆแต่เช้าเลยนะครับผม หาง่ายครับผมมิมนะครับ เพราะช่วงนี้ลงทุกที่ เดี๋ยวผมจะเขย่าตัวที่ข้างล่างนะครับ แล้วก็ข้างบน ให้มาจับมาครับผม จับหลังนี่แหละ แต่งบนหน่อยเผื่อหัวน้ำบาน <laughs> รอบสอง อ่าก็รอจนกว่ามันเข้านะครับผมเพื่อให้น้องๆดูว่าพานมันเข้าไหมมีหลายคำถามนะครับผม ใช่ฮะ เข้าหมดแล้ว ที่ผูกไว้ เห็นไหมครับเมื่อกี้ไม่มีตัวเลยนะมาไม่กี่ตัวก็อีกสักนะครับผม สิบห้าวันถึงยี่สิบวันน้องๆ ถ้าสิบห้าวันยังไม่มีน้ำอูมปล่อยไว้ นะครับยังไม่ไปไหนไม่หนีนะครับผม ในเมื่อมีมีรังอ่อนอยู่ผึ้งหรือว่ามิมจะไม่หนี นะครับ ถ้าสิบห้าวันน้ำเต็มตัดไปได้แล้วก็ปล่อยรังไว้นะครับ ถ้าสิบห้าวันไม่มียี่สิบหรือยี่สิบห้าวันมาดูกันใหม่ นะครับมันต้องมีน้ำในหน้านี้นะครับผมเพราะว่าอุดมสมบูรณ์มากดอกไม้ใหญ่ออกนะครับขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปผมตลอดนะครับไปดูกันเรื่อยๆสวัสดีครับผม หลังที่สอง สายเซียเหมือนกัน <laughs> ห่างอยู่สัก ประมาณสักไม่ถึงกิโลนะครับห้าร้อยเมตร มาเจอครับเกาะโล่ๆเลยข้างทางนะครับผม เออมิมเกาะง่ายหากินง่ายไปเดี๋ยวไปดูกันอันนี้ผมจอดไหลทางนะทางโค้งอันตรายหน่อยนะครับผมแต่จอดไหลทางนะ ช่วงนี้รถเยอะครับผมทุกท่านเดินทางด้วยปลอดภัยเด้อ ครับช้าๆครับผมเออเดี๋ยวก่อน โน่นหลังนึงที่ผมได้มาอย่างงามเลยเป็นไง บอกแล้วมีหมากินง่ายเพื่อนๆน้องๆที่ถามนะครับ บางทีผมต้องตอบในคอมเมนต์นะครับผมว่า เอ้ยต้องตอบตามคลิปอ่ะเพราะว่าบางคอมเมนต์ถามมาบางทีเราตอบไม่ไม่หมดนะครับ ก็อาจจะพูดมากในคลิปนะครับผม แต่ก็มีบางบางคนเขาก็ว่าเรานะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผมเพราะว่าเขาขี้เกียจฟังเสียงนะแต่น้องๆถามเยอะบางทีทุกคลิปอ่ะผมจะมีคำตอบอยู่ในนั้นนะครับ ไม่ว่าผึ้งหรือมิ้มนะครับ ก็จะตอบอยู่อยู่ในนั้นด้วย เดี๋ยวครับผมจอดรถให้สนิทก่อนนะมันต่ำนะ ไหวไหม ตั้งขาตั้งครับผม โอเค ไปดูกัน มุดเลยครับ หากินง่ายครับผม แถวข้างทางอะแถวเกาะคาขึ้นไปหรือว่าศพป่าขึ้นไปนะผึ้งหลวงบางทีล้างอยู่ข้างทางอะ ข้างสายเอเชียนะครับเจอบ่อยนะครับผมแต่เราไม่ได้ไปบ่อยเนาะมันก็เลย บางทีไปที่ไฟไหม้ไปแล้วนะครับ ไฟป่ามาไหม้ผึ้งร่วงหมดนะครับผมมีนะครับผม ต้นมิมอยู่กับต้น กิ่งไม้แห้งนะครับ อ๋อไม่ใช่ต้นแก่นทรงนะครับผม ต้นคล้ายๆกับต้นก้านตรงอะไรเงี้ย เดี๋ยวไปดูว่าต้นอะไร เช่นเคยครับน้องๆเซฟลูกไฟเด้อ อันนี้เป่าใส่ก็ตัดมาได้เลยนะครับ ลังไม่เอาไปนะครับลังนี้นะครับ ดูแล้ว ได้ดูน้ำอย่างเดียว หัวน้ำตูมมากครับ เนี่ย นี่ขนาดรังเล็กนะหัวน้ำปิดตากิ่งมันไปอย่างนี้หัวน้ำมันเลยไม่สวยแต่ถ้ากิ่งตรงๆอ่ะมันจะหุ้มหัวน้ำสวยนะครับผม นี่แหละลักษณะของมิมในการทำรังนะครับ รังผมไม่เอาอีกเหมือนเดิม เนี่ยกำลังกัดกินเลยนะสวยถึงจะรังเล็กแต่ก็สวยนะครับ โอเคเนี่ยเพื่อนๆอย่างนี้ก็อยู่น้องๆทำได้ มาตัดใหม่อีกทีนึงนะครับ ไอตัวที่มันถอดก็ให้มันฟักไปนะครับผม เราก็มาใส่หัวน้ำอย่างเดียว ไปนะไปได้สองสามเที่ยวนะครับมีทั้งนางพญาออกมานะครับผมแล้วก็เพิ่งมิ้มตัวผู้นะครับ มันก็ไปขยายพันธุ์ต่อเนาะ ประมาณนั้น ขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปผมตลอดเดี๋ยวเข้า โน่นเดี๋ยวผมก็เขย่านู่น นู่นนะฮะ เพราะถ้ามันเกาะอย่างนี้เราต้องเขย่านะครับ เดี๋ยวก็เข้านะครับผม อ่ะยังไม่ทันเขย่าหมดเลยนะครับ เข้าแล้ว เดี๋ยวมาดูพร้อมกันกับรังที่ปลูกเมื่อกี้นะครับห่างกันอยู่ประมาณไม่ถึงห้าร้อยเมตรประมาณห้าร้อยเมตรอ่ะ ง่ายๆนะครับผม อยู่ข้างทางเหมือนกันข้างคลองเนี่ยนะครับ เดี๋ยวไปหาร่มก่อนนะครับ <laughs> อันนี้เต็มเลยเพื่อนๆเนี่ยประมาณสัก สิบห้าวันนะครับผม หัวน้ำเต็มเลยนะครับมีแตกสักหน่อยหนึ่งนะครับ สวยจัด ต้องค่อยๆดูไปเรื่อยๆนะครับบางทีมันหมกนะครับผมเกาะเกาะหมกเลยล่ะ เดี๋ยวไปแต่งที่ที่ร่มนะครับ รังสวยขาวผมผมไม่ได้แขวนนะครับผมผมจะแขวนเฉพาะรังแก่ๆเพราะว่า แบบนี้อับขอนะครับมันขายได้แล้วก็กินได้นะครับ ส่วนรังแก่ๆก็ผมจะปล่อยไว้ ใหญ่อยู่นะครับใหญ่เบ้อเลย ต้องแต่งแบบนี้นะครับไม่งั้นมันจะเละนะครับผม สามรังแล้วครับผมวันนี้นะฮะ มีทั้งน้ำมีทั้งเกสรปนนะครับ หลายท่านถามผมนะครับกินได้ไหมกินได้หมดเลยเนี่ยเกสรเกสรผึ้ง เกสรมิมเนี่ยนะครับ คุณค่าเหมือนกันนะครับผมมีประโยชน์ อาหารเสริมอย่างดีนะครับ ช่วยในโรคภูมิแพ้อะไรด้วยนะครับผมลองค้นสรรพคุณได้ใน Google นะครับ เสิร์ชหาดูนะครับผม สามรังแล้วครับผมใหญ่ๆเลยเต็มๆน้ำเดือนห้านะครับ